ลินินครับ comedian จากยืนเดี่ยว เป็น comedian ที่คุ้มค่าเงินคุณที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ครับ อ่าเอาอันนี้ครับอ่าหนึ่งครับ
โจทย์ก็คือ ร้านชาบูสัญชาติจีนโชว์ฟาดเส้น
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้แบบ ได้มา แสดง stand up ให้ทุกคนที่กินชาบูที่นี่อยู่ ผมมองเห็นแล้วว่าพนักงานของร้านเนี่ยไม่ว่าผมจะไปสาขาไหนเนี่ยทุกคนแบบมี energy ที่เหมือนกันมากคือขยันทำงาน ผมมีเรื่องของพนักงานดีเด่นของผมคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง พนักงานของผมเนี่ยชื่อว่าแจ้ แจ้เนี่ยเป็นคนสุพรรณแท้ๆเลย เดินมาหาผมครั้งแรกคือ ผมไปเซ้งร้านร้านหนึ่งเจ้าของเขาเซ้งให้ผม นอกจากให้ร้านแล้วเขาให้ลูกจ้างมาด้วย แจ้ก็มาเป็นคนสุพรรณแท้ๆเดินมา หวัดดีครับอ่าเนี่ยผมทำได้ทุกอย่างนะอ่าแล้วก็โอเคอ่าเราก็ทำเมนูร้านอาหารเป็นร้านอาหารแบบอิตาเลียนหน่อยๆอ่ะแจ้เดี๋ยวทำสปาเกตตี้ให้กินหน่อยนะสปาเกตตี้นี้ใช้เส้นอะไรครับอ๋อก็เส้นสปาเกตตี้เลยได้ครับอยู่ไหนครับบอก เนี่ยอยู่หลังครัวไปหยิบมาแจ้ก็เอาเส้นสปาเกตตี้มาแจ้ก็เดินกลับมา พี่พีครับร้านเราไม่มีกระชอนลวกก๋วยเตี๋ยวครับบอกแจ้ไม่มึงเอาเส้นสปาเกตตี้ใส่ต้มวันเปิดร้านจำได้เลย ลูกค้าโต๊ะแรกมานั่ง ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้เปิดร้านอาหารเราก็ลืมสั่งน้ำสั่งอะไรมาน้ำมันก็ยังมาไม่ส่งไม่ถึงอะไรเงี้ยลูกค้าโต๊ะแรกเขาก็มาเร็วมากเขาสั่งน้ำแข็งเปล่าสองแก้วโค้กขวดแล้วก็น้ำเปล่าขวดไม่มีน้ำเปล่าขวดเล็กกับพี่ทำไง วิ่งไปซื้อเซเว่นทันไหมไม่ทันพี่เซเว่นอยู่ไกลเอาไงดีวะเอางี้พี่เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ไปทำครัวเถอะบอกเอ้าอยู่ๆกูเป็นเจ้าของร้านกูต้องเข้าไปทำครัวแทนมึงแล้วเพื่อให้มึงไปแก้ปัญหาน้ำอ่ะแจ้จัดการเลย ไปปุ๊บไอ้แจ้วิ่งกลับมาพี่มา จัดการแก้ปัญหาเอาน้ำขวดเล็กให้เขาแล้วเฮ้ยเก่งมากแจ้ทำไง ผมมีน้ำขวดใหญ่ที่ผมกินเหลือผมกรอกลงขวดเล็กที่ผมกินหมด แล้วผมเอาขวดเล็กปิดแล้วเป็นลินให้เขาบอกแจ้กูขอให้มึงอ่ะตื่นเต้นแค่ในครัวพอนะไม่ต้องออกไปเล่าใครข้างนอกฟังจนวันก่อนร้านปิดร้านผมข้างหน้าร้านมันจะมีเตาบาร์บีคิวอยู่ไว้สำหรับลูกค้าที่สั่งเนื้อย่างวันดีคืนดีเขาก็อยากออกไปรับออเดอร์ทั้งนั้นที่เขาไม่ค่อยพูดกับใครพี่ๆครับข้างหลังครัวเอานี่เอานี่ส่วนเนื้อลูกค้าสั่งเดี๋ยวผมไปจัดการเองครับเออแจ้ไปเลยก็มีลูกค้าบอกว่าเนื้อยังไม่ได้แอมก็วิ่งกลับมาบอกว่า แจ้ย่างเนื้อเสร็จแล้วพี่แต่มันยังไม่เสิร์ฟเอาทำไมยังไม่เสิร์ฟลูกค้าสั่ง medium rare ไอ้แจ้ไม่รู้ว่า medium rare แปลว่าเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย จนวันจะปิดร้านไอ้แจ้มากอดผมแบบพี่จะไปจริงๆเหรอ ผมทำงานพี่สนุกมากเลยมีหัวหน้าหลายคนไม่เคยสนุกเท่านี้เลยงั้นพี่มีเงินพี่รีบจ้างผมเลยนะ บอกอ๋อไอ้เหี้ยกลายเป็นภาระกูอีกหลังจากนี้กูต้องแบบมีเงินแล้วต้องจ้างมึงอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือร้านชาบูของคุณเนี่ยมีลูกจ้างดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาสมัครชื่อแจ้ไม่ต้องรับครับขอบคุณมากครับ ถ้าช่วงนี้ของผมจะเป็น fast money เลยฮะ
ได้เงินมาเยอะได้เงินมาเร็ว
เสียเงินเร็วฮะ ช่วงนี้คือถ้าคุณ Fastwork คุณอยากได้งาน Fastwork เนี่ยคุณต้อง fast money กับผมเหมือนกันเพราะว่าทางผมก็จะ fast มาไปทางอื่นเหมือนกัน คือผมไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองหรอกครับแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าในจำนวนเงินที่คุณจะจ้างผมเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าคุณเอาไปจ้างคนอื่นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเปิดเจอผมก่อนก็เลือกผมหรือเปิดเจอคนอื่นก่อนให้กลับมาดูผมก่อนแล้วค่อยเลือกผมอีกทีครับ